สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม ZELDA ภาคที่ 2 กับการแก้ปริศนาศาลเจ้าครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าถ้ำแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับ เมืองโซล่าตรงนี้นะฮะ ก็เนี่ยฮะตำแหน่งที่ผมอยู่คือบริเวณนี้นะครับ จะอยู่ช่วงหน้าถ้ำพอดีเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะฮะ ทีนี้เนี่ยพอเราเข้ามาข้างในแล้วอ่ะเราจะเห็นแล้วว่ามีหินคริสตัลอยู่นะฮะ ก็คือให้เรา เอาหินคริสตัลเนี่ยไปนะครับ ก็สำรวจได้เลย เดี๋ยวมันจะขึ้น Challenger ขึ้น Quest ให้ นี่ฮะ โอเค แสงก็ตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือให้เราสร้างเรือนะครับ ก็เอาแผ่นไม้ เอาให้มันหนาหน่อยแล้วกันเนอะ เอาไม่ใช่อันนี้ เอาพัดลมได้ใช้แน่ นี่ฮะ อย่างนี้ก็ได้ <laughs> ลังเลโลเล โอเค แล้วก็ ที่บังคับ แล้วก็เอานี้ไปเผื่อหน่อยก็ได้ เพราะว่ากระแสน้ำมันค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ โอเค แล้วมันก็ มีจรวด นี้ วางก็ได้ เนี่ยมีจรวดให้เราด้วย ก็คือพุ่งไปเลย <laughs> เดี๋ยวดูเรือเรานะฮะ เรือติดจรวด โอเค แล้วก็เอาอันนี้ไปเผื่อ เอาอันนี้ออกแล้วกัน โอเค ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อน ไอ้เจ้าอะไรวะ เจ้ายุนไอเนี่ยที่ว่าเป็น กงล้อไฟยุนนะฮะ ก็ให้เอาออกเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวพอเรานั่งเรือมันจะไปอยู่ที่หัวเรือแล้วเรือเราจะจมฮะ <laughs> โอเค ไปกัน เฮ้ย ออกตัวแรง <laughs> ออกตัวแรง จม เฮ้ย จมจริงอะ เอาเวนเอ้ย ยังไม่ทันไรเลยจมละ <laughs> ไม่ต้องใช้จรวดก็ได้ฮะ เอาขำๆนะ แล้วแต่ โอเค ไปกันต่อ โอเค โอเค ไปปกติ ไปปกติ มีหีบด้วยนะฮะไหนๆลองดูดิ หีบนี้คืออะไร ไม่ใช่ เรือเนี่ยกระแสน้ำมันแรงฮะ ปิดไว้ก่อนก็แล้วกันยังไม่เปิด เพราะว่าเดี๋ยวกระแสน้ำมันไหลเรากลับมา ระหว่างทางมันก็จะมีแพมีอะไรให้เราอีกอะนะฮะก็แล้วแต่เราว่าจะพักไหมโอ้ยพอทำไมมัน หนืดจังวะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีเส้นทางลับก็ไม่ลับหรอกนะฮะก็ทางเลี้ยวอะ รู้สึกจะมีเจ้า ตัวสีฟ้า นี่ไงโอเค เรือ โอเคระวังเรือหายฮะ <laughs> เดี๋ยวกลับมาเรือหาย โอเคมีปูฮะ เก็บ โอเคมาโยยนะฮะ โอเคก็อ่ะไหนๆก็เอานั่นละเดี๋ยว อยู่บนบกละเอาหีบมาเปิดก่อนก็แล้วกันคืออะไรหีบนี้ ลูกดอกโอเค ไปกันต่อฮะ ก็หันหัวเรือดีๆฮะจะได้ไม่ต้องเสีย จังหวะ <laughs> ดูดิ โอเคไป จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอ๊ะผมว่ามันจะมีตำแหน่งด้านซ้าย อีกหนึ่งจุดนะ เอ๊ะ นั่นไง มันเหมือนมันจะมีจุดให้เก็บแร่ด้วยฮะเดี๋ยวเอาให้ครบเอาให้ครบ เอาให้ครบ มันจะมีจุด เลี้ยวเนี่ยน่าจะตรงนี้เลยใกล้ๆมุมมันอับฮะมุมอับเราอาจจะไม่ได้สังเกตเห็น ใช่ป่ะนี่ไงนี่ไงมันจะมีเถาวัลย์อยู่ฮะอันนี้ผมตีไปละ มันจะมีเถาวัลย์แล้วก็ข้างในมีพวกแร่ เนี่ยข้างในจะเป็นพวกแร่นะฮะเฮ้ยเรือ เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> โอเค เห็นไหมต้องเอาให้มันเข้ามาเพราะว่ากระแสน้ำมันนั่น นะฮะก็เข้าไปเก็บแร่กันได้เลยนะครับ โอเค ไปกันต่อฮะ โอเคถึงละ นี่ฮะ แล้วก็เอา คริสตัล มาที่นี่ก็ผ่าน ศาลเจ้าก็เปิดขึ้นมานะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ คิดว่า ไม่มีอะไรละ โอเค เข้าไปข้างในกันเลยครับ โอเค ที่นี่ก็ไม่มี บททดสอบอะไรแล้วนะฮะ หลังจากที่เรา เอาคริสตัลมาเปิดนะฮะ ก็สามารถ เช็คเอาท์ได้ โอเคฮะ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งศาลเจ้านะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย